พระเนี่ยไปหยิบให้หรือเณรหยิบให้เนี่ยโอ้โห บาปมากนะครับอย่าทำนะครับ สวัสดีครับณัฐภูเบศร เมธีรัตน์วรากรจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับสอนการสวดมนต์ที่ถูกต้องชีวิตเปลี่ยนทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ การที่เรา วานใครในวัดในเขตอภัยทานให้เขาใช้เขาทำนั่นทำนี่ มันมันมีผลกรรมที่ ไม่ไม่ค่อยดีเลยนะครับพวกเราต้องเข้าใจหลักนิดหนึ่งว่าการที่เราทุกคนเข้าไปอยู่ในวัดเนี่ยแต่ละคนมีหน้าที่ของตนต่างกันไปเนี่ยมันต้องเข้าไปเพื่อการปฏิบัตินะครับ แล้ว พอมีพอเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะถือว่า เรามีศีลเท่ากันนะครับ แล้วการจะใช้วานใครอย่างเงี้ยต้องขอขมาเขาก่อนนะครับไม่ใช่อยู่ๆก็ชี้นิ้วบอกให้เขาไปหยิบนั่นหยิบนี่มา อันนี้ทำทำไม่ได้นะครับอย่าทำนะครับถ้าเราจะทำเราทำเองโดยเฉพาะว่าถ้าเรา ให้ พระเนี่ยไปหยิบให้หรือเณรหยิบให้เนี่ยโอ้โห บาปมากนะครับอย่าทำเลยครับ ไม่งั้นเป็นขี้ข้าเขาตลอดนะครับอย่าทำมันเกิดไปชาติภพพระชาติภพใหม่เนี่ยมันกลายไปเป็นคนรับใช้เลยนะครับเพราะฉะนั้น จึงแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดเราเข้าไปในวัดเนี่ย เราจะทำอะไรให้ทำเอง หรือถ้าจะขอให้ใครทำอะไรให้เนี่ยแต่อย่าใช้พระเด็ดขาดแล้วกันนะครับถ้าเป็นเพื่อนกันเป็น ครอบครัวเดียวกันคนที่สนิทกันอย่างเงี้ยเราต้องขอขมาก่อนให้เขาหยิบนั่นหยิบนี่ให้เราหน่อย เพราะว่าเวลาที่บางทีเราเราเราทำมันเข้าไปมันเข้าไปเพื่อปฏิบัติ แล้วก็ตัวเองต้องเป็นที่พึ่งของตัวเอง นั้นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยก็จริง มันดูหยุมหยิมก็จริง แต่โลกทิพย์เนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงกฎในเรื่องกฎแห่งกรรมนี่เลย นั้นถ้าเกิดว่า ทางท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะเอาดี ก็ลองมาฟังผมชี้แนะสักหน่อยแล้วก็พิจารณาดูว่าความเป็นจริงเนี่ยเรา เวลาที่เราใช้วานเขาเนี่ยมัน มันไม่สมควรจริงไหมนะครับแล้วถ้าเกิดเขาไม่หยิบให้เราก็เกิดโทสะขึ้นมาอันนี้บาปเพิ่มเลยนะอย่า ต้องต้องมีสติอยู่ตลอดจริงๆในสมัยครั้งพุทธกาลก็มีนะครับมี ผู้หญิงที่มีฐานะคนหนึ่งเอาเล่าย่อๆเวลามีนิดเดียวนะครับว่าเขาก็ มีความสนิทสนมกับ พระเถพระเถรีหรือพระภิกษุณีนะครับองค์หนึ่งซึ่งท่านเป็นพระอรหันต์นะครับ ก็มีความสนิทสนมไปมาหาสู่กันกับผู้หญิงที่เป็นเศรษฐีนีคนนี้นะครับ วันหนึ่งก็ ภิกษุณีที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยครับท่านก็มาที่บ้านแล้วก็ นางเศรษฐีนีคนนี้ก็เห็นอยู่เห็น ด้วยความสนิทสนมก็ใช้ท่านให้หยิบสิ่งของให้อย่างเงี้ย ซึ่ง พระภิกษุณีเนี่ยท่านก็เห็นแล้วนะครับท่านรู้ในทันทีท่านก็คงจะมีมีทิพจักขุญาณนะครับท่านรู้เลยว่าถ้าท่านหยิบให้นะครับกับไม่หยิบให้ผลกรรมจะเป็นยังไงที่จะลงกับเศรษฐีนีคนนี้ ถ้าท่าน หยิบให้นะครับก็คือ เศรษฐีนีคนนี้จะจะต้องไปเกิดเป็น ทาสนะครับเป็นเป็นคนรับใช้เนี่ยถึงห้าร้อยชาตินะครับ แต่ถ้าท่านไม่หยิบให้นะครับเศรษฐีนีคนนี้จะโกรธอย่างเงี้ยเศรษฐีนีคนนี้ตกนรกเลยนะครับตายไปนี่ตกนรกเลยเพราะท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านก็เลยเลือกสถานเบานะครับที่จะยอมหยิบให้นะครับแต่ว่านั่นคือ สิ่งที่จะบอกว่าไม่ไม่เจตนาไม่ได้นะครับเพราะเรื่องพวกนี้คือเจตนาเลยนะครับเพียงแค่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นกรรมพวกเราที่อยู่ทางบ้านต้องเข้าใจประโยคนี้นะครับว่าเจตนากับไม่เจตนาเนี่ยพวกเราคิดว่ามันมันไม่ใช่นะครับมันแค่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นกรรมแต่จริงๆอย่างเงี้ยเรียกว่าเจตนาจงใจใช้ภิกษุณีเลยนะครับ ดังนั้น คงเป็นเรื่องที่พวกเราต้องต้องกลับมาคิดสักนิดหนึ่งนะครับว่าเวลาเข้าไปในวัดแล้วเนี่ยอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าใช้พระใช้เณรหรือพูดกับเขาไม่ดีนะครับทำไม่ได้เลยเงี้ยก็แค่คนที่มีศีลเท่ากันก็น่ากลัวแล้วนะครับวันนี้ก็ ขอมาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ